นั่นน่ะ ลุงที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนั่นน่ะ
เฮ้ยอันนั้นอะไรอะ
เฮ้ยตา
เฮ้ย หรือว่าสัตว์สังหาร ทุกคนเห็นหรือยัง ภายนอกเนี่ย เฮ้ยดูดิ อุ้ยน่าสงสารมากเลยค่ะทุกคนดูสิ
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
หืม ดอกสีขาวนี่นะทั้งสวยและก็หอมเดี๋ยววันหลังนะซื้อดอกสีม่วงบ้างดีกว่าดอกสีขาวดอกเดซี่แบบนี้เนี่ยก็ต้องคู่กับดอกสีม่วงลาเวนเดอร์ ใครมา ไม่ได้นัดใครนี่นะไปดูดีกว่า ใครมากดกิ่งอะ
นั่นน่ะ ลุงที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนั่นน่ะ
เฮ้ยอันนั้นอะไรอะ
เฮ้ย กล่องปริศนาลุงนั่นเอาวางแล้วหายไปเลยอะ
เฮ้ย เอ้ยงั้นพี่ตากล้องก็ไปเปิดสิคะเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เดี๋ยวกันนะ ชื่อเขาก็ส่งมาถูกแล้วเดี๋ยวพี่กุ๊กเป็นชื่อพี่กุ๊กกุ๊กอะ หรือว่าสั่งอะไรไว้
เดี๋ยวนะขอดูก่อน เฮ้ย จากขนาดกล่อง มีความ ไม่หนักแล้วก็ไม่เบา
มีเสียงติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไหม เฮ้ย
เฮ้ย
ระเบิด
ไม่มี
อ๋อเหรอชื่ออะไรน่ะ
บูม exotic คืออะไร ไข่เซ็กซี่
exotic exotic สัตว์แปลกไม่ใช่เหรอพี่กุ๊กกุ๊ก
exotic ไม่ได้แปลว่าเซ็กซี่เหรอคะ
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
หรือว่า
เจาะรูด้วย
สั่ง
เฮ้ย หรือว่าสัตว์สังหาร
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่หรอก พี่กุ๊กกุ๊กสั่งอะไรไปหรือเปล่าล่ะ คิดดีๆ
เดี๋ยวนะ สั่ง
หรือว่า กล่องสุ่มสัตว์แปลกพี่กุ๊กกุ๊ก
กล่องสุ่มสัตว์แปลก
เออ
อ๋อใช่ค่ะเดี๋ยวนะ
ออกมาเป็น
ตอนแรกอะพี่วัวจะสั่งกล่องสุ่มสัตว์แปลกมาแต่ว่าพอเราอะไปดูเขาแล้วนะ list รายการอะมันจะมีทั้งกบ ทั้งงู
เฮ้ย
ซึ่งถ้ามันเป็นสัตว์แปลกมีงูอะพี่กูก็ไม่ชอบหรอกนะ
กาแล้วพี่กุ๊ก
เออน่ารักดิ
กิ้งกือ
แต่ว่าอันเนี้ยเราอะสั่งมาเฉพาะค่ะไม่ได้สัตว์แปลก
อ๋อ
โอเคไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านดีกว่า
อืม
เอาแล้วนะแทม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  อุ้ย อุ้ย
อะไรอ่ะ
อุ้ยฝาสีส้มด้วยทุกคน อุ้ย เดี๋ยวนะคะ กระดาษในนี้เขียนว่ามีแมงมุมสองตัว
หืม
แมงมุมสองตัว ไหนดูสิ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน แล้วถ้าเป็นแมงมุมพิษล่ะ
นั่นน่ะสิแมงมุมพิษเขาคงไม่ส่งมาหรอกมั้งพี่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยทุกคนลองสังเกตดูนะคะ ทุกคนเห็นหรือยัง ภายนอกเนี่ย
เฮ้ย ช่วงนี้กำลังดังเลยพี่กุ๊กกุ๊ก
spider แมนใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยเอาแล้วนะคะเราจะมาเปิดกันแล้วนะแทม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  นี่ เอ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะก็ไหนบอกมีแมงมุมสองตัวแล้วทำไมนี่เห็นแค่ตัวเดียวล่ะคะ
สองตัวนั่นไงพี่กุ๊กกุ๊ก
อ๋ออีกตัวอยู่ในนี้เหรอ
ใต้ทรายน่ะ
อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราเขี่ยขึ้นมาก่อน เอาเอาเขี่ยลงเลยแล้วกันเนาะ เฮ้ยออกมาแล้ว ทุกคนออกมาแล้ว อ่ะอยู่ไหนอีกอ้าว อ้าว
นั่นไง
เดี๋ยวนะ
เห็นขาอยู่นะพี่กุ๊กกุ๊กเนี่ย
อ้าวเนี่ยเหรอ
อืม
โอ้ยขอโทษนะขอเคลียร์ก่อน โอ้ย เฮ้ย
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 เละเลยพี่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ย
อยู่เนี่ยเขากินกันนะพี่กุ๊กกุ๊ก
แมงมุมตาย หืม เฮ้ยดูดิ อุ้ยน่าสงสารมากเลยค่ะทุกคนดูสิ ดูไส้ข้างในยังอยู่อยู่เลยอะ แสดงว่าเขาเพิ่งตายเหรอ
แต่ทำไมสีเหมือนตัวนี้เลยพี่กุ๊กกุ๊ก
ก็เขาก็น่าจะเป็นเพื่อนกันนี่แหละค่ะ สงสัยอะเดินทางมานานก็เลยกินกันเอง
อืมใช่
เฮ้ย การเคลื่อนไหวของเขาสิคะเฮ้ยเหมือนนักล่ามากๆและตัวนี้นะสีเขาจะเข้มกว่าตัวที่ตายนะแสดงว่าตัวเนี่ยแข็งแรงมากๆเพราะว่านักล่าเนี่ยยิ่งสีเข้มอ่ะก็ยิ่งแข็งแรงดูสิคะ โอ้โห นี่ น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยอุ้ยใครขยับแล้วขยับไปไหนอะ ขยับไปไหน อุ้ยดูขนเขาสิคะจะคันไหมเนี่ยอุ้ยอะไรอะ ฮะอะไรออกมา ฮะ นี่คืออะไรอะ
ขี้ไงออกจากตูดก็ต้องไปขี้สิ
อ้าว โอ้ยนึกว่าเขากระอักเลือด
อ๋อไม่ใช่
อ๋อโอเคอุ้ยเขายังชั่วโอเคเดี๋ยวเราอะไปหาบ้านใหม่เขาดีกว่าเพราะอันเนี้ยมันเล็กมากเลยเนาะ
อืม
ส่วนตัวที่ตุยแล้วอะ
ฝังพี่กุ๊กกุ๊ก
ก็ เอาไว้ในนี้ละกันค่ะเนาะ โอเค
Later that night.
โอ้โหมืดเร็วมาก
โอ้ยดูดิฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตกได้พี่กุ๊ก
เร็วๆเรารีบตักทรายนี่คือบ้านใหม่ของเขานะคะ
อืม ต้องใช้ทรายด้วยเหรอพี่กุ๊ก
ใช่ก็ใช้ทรายรองข้างล่างไงแต่อันดับแรกเราต้องเจาะ รูให้เขาหายใจก่อน อืม สี่รูก็พอ
โอ้พี่กุ๊ก ใช้อุปกรณ์ช่างอ่ะ พี่กุ๊กเหมือนช่างเลย ช่างน่ารักจริงๆ
นี่
แล้วก็ได้รูหายใจใช่ไหมพี่กุ๊ก
ใช่นี่นะคะก็คือรูหายใจของเขานั่นเองนี่สี่รูนี่แล้วก็มาตักทรายเลย
ในข้างหลังนะพี่กุ๊ก
ถ้าตักไปเจอขี้หมานี่ทำยังไงเนี่ย
ขี้หมาไม่เท่าไหร่แล้วพี่กุ๊ก
ขี้แพนด้า
ขี้แมวพี่กุ๊ก ประจำเลยแถวนี้อืม
เหม็นมากๆอ่ะ นี่ ได้แค่นี้พอไหมหรือเอาอีก
โอ้พอแล้วพี่กุ๊ก
โอเค ไป มาแล้ว บ้านใหม่รอบนี้นะคะสีชมพูฟุ้งฟริ้งมากเวอร์ นี่ เดี๋ยวเรานะคะก็จับเขาใส่เลยแล้วกัน
อืม
จับแล้วเราจะจับยังไงพี่ตะวันจับสิคะ
โอ้ยพี่กุ๊กกุ๊กก็เนี่ย เอามือ ค่อยๆคีบเขาสิพี่กุ๊ก
ค่อยๆคีบนะ
อย่าให้โดนปากอืม
โอเค
เพราะแมงมุมเขาบอกว่า พิษจะอยู่ที่ปาก
โอเคค่ะค่อยๆจับเนาะ
เขาจะปล่อยพิษโดยการกัดพี่กุ๊ก
โอเค
ถ้าไม่โดนกัดก็ไม่เป็นไรแล้วแหละ
อ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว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 จะจะจับอ้าเฮ้ยไปแล้วเฮ้ยทำยังไงดีทำยังไงดี จับจับจับโอ๊ยถุงมือ ถุงมือค่ะทุกคน
เออ
เอานะ
แบบนี้แต่แรกก็เรียบร้อยแล้วพี่กุ๊ก
อ่ะ เลยเข้ามาสิ เลยเข้ามาดิเลยเข้ามา
เอาเอาเอาอีกมือเขี่ยตูดเขาสิพี่กุ๊ก
อ่าโอเค
เออ
ไป
ไหนไหนจะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้วเอ๊ะเห็นไหมแค่นี้แหละ
อ้า โอ๊ยทุกคน
เร็วๆก่อนจะไต่ไปแขน
อ้าเลยยังไงคะ
แล้วก็
เอาลงเอาลง
ก็ค่อยๆเขี่ยเออนั่นแหละ
อ้า ดูสิดูดิ น่ากลัวมากๆเลยทุกคนเฮ้ยโอเคปล่อยลงเลยนะ
อืม
ไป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  ไป ลงไปสิ ก่อนเหนียวมากเลยอะไออันนี้เขี่ย อ่ะลงไปบ้านใหม่นะ อ่ะไปไปนี่ เย้
แล้วก็เตรียมน้ำเตรียมอาหารให้เขาไปกุ๊ก
ใช่เดี๋ยวเราก็เตรียมน้ำเอาน้ำใส่ให้เขานะคะโอเคทุกคนจากนี้นะคะพี่อูขอไปศึกษาวิธีการเลี้ยงก่อนนะคะถ้าใครอยากเลี้ยงแมงมุมเป็นนะคะก็ช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะวันนี้ไปแล้วนะคะเฮ้ยตกใจมากเลยเมื่อกี้ตอนเขาตกอ่ะเกือบเกาะขาเนี่ย
อืม
เดี๋ยวไปหาอาหารให้กิน
ให้กัดไปเลยพี่กุ๊ก
ฮะ
จะได้เป็น spider girl พี่กุ๊ก
เออ